ชีวิตของจันทร์เพ็ญ ทองทิมหรือปานได้ตายไปจากโลกใบนี้นับตั้งแต่ศาลตัดสินจำคุกตลอดชีวิต
เหมือนกับว่า มันหมดหวังแล้วถ้าอยู่เกิน5 ปีเราตายดีกว่าเราคิดอย่างนี้เลยจะต้องทำตัวเองให้ตายแบบไหนก็ได้ให้มันตายไปเลยอะไรเงี้ยจะไม่ยอมทรมานอยู่ในนี้จนถึง5 ปีหรอก
ปานถูกจำคุกในคดีฆ่าคนตายแต่ตัวเธอเองเป็นผู้รู้ดีว่าความจริงนั้นเป็นอย่างไร ก่อนที่ปานจะมารับโทษในเรือนจำเธอมีอาชีพเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหารและเธอมีความสุขกับงานที่ได้ทำ
เหมือนกับว่าดีใจอะค่ะที่เราสามารถหาเงินใช้เองได้ โดยที่เราไม่ต้องเป็นภาระใครอะไรอย่างเงี้ย
บ่อยครั้งมีลูกค้าคนหนึ่งท่าทางใจดีมาทานอาหารที่ร้านและพูดคุยกับปานอยู่เป็นประจำ
เขาจะทักทายกับเราดีอะค่ะคือว่าเขาเป็นคนที่พูดจาเพราะแล้วก็เป็นแบบเป็นกันเองอะค่ะเราก็เลยมีความรู้สึกว่า รู้สึกว่าเขาดีนะอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ถือตัวเขาไม่ได้รังเกียจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทุกครั้งที่ทั้งคู่เจอกันบทสนทนาที่พูดคุยนั้นล้วนแต่เป็นเรื่องงานของปาน
เอาเป็นว่าทุกครั้งที่มาดีกว่า ถ้าเขามาเขาก็จะคุยเรื่องงานจะถามเลยว่าเปลี่ยนงานไหมเบื่องานที่นี่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปานจึงแนะนำญาติคนหนึ่งซึ่งเป็นหลานสาวของพี่สะใภ้ให้ไปทำงานด้วยเพื่อญาติของเธอจะมีรายได้ปานหารู้ไม่ว่าสิ่งที่เธอทำอยู่กำลังนำญาติของตัวเองให้ไปสู่นรกบนดิน ไม่นานนักญาติของเธอได้หนีออกมาความจริงทั้งหมดจึงถูกเปิดเผยว่างานที่ทำนั้นคือการขายบริการทางเพศ
เสียใจ แล้วก็โกรธ เหมือนกับว่า เราโดนหักหน้า เพราะว่า ญาติเราคนนั้นน่ะเราเองเป็นคนติดต่อให้ไปทำกับเขาก็เลยทำให้เราโกรธเขามากมากจนกระทั่งเราบุกไปหาเขาที่คอนโดที่เขาอยู่เลย หลังจากนั้นเราก็ คุยกันแต่ก็เสียงดัง ถามเขาว่า เจ๊ทำไมถึง หลอกหนู หนูอยากทราบว่าเจ๊จะรับผิดชอบยังไงในสิ่งที่เจ๊ทำลงไป ให้คำตอบได้ไหม เขาก็พูดว่า สิ่งที่เขาทำ เขาก็ไม่ต้องรับผิดชอบ แต่ในเมื่อเรามาหาเขา สิ่งที่เขาทำได้ก็คือจะเอาเรา อีกคนนึงไปแทนเด็กคนที่หนีออกมาความรู้สึกตอนนั้นคือเราบอกว่าต้องช่วยตัวเองต้องออกไปจากตรงนี้ให้ได้ก่อนที่คนของเขาจะขึ้นมา ในขณะที่เถียงกันแล้วก็ต่างคนต่างมีอารมณ์เขานั่งเก้าอี้เนี่ยแบบโต๊ะโทรศัพท์มันจะอยู่ข้างนี้เขาก็หันมาหยิบโทรศัพท์เพื่อที่จะยกหูพอเขาจับโทรศัพท์ปั๊บเราก็กระชากสายไฟที่อยู่ที่ข้างฝาแล้วก็มัดคอเขา แต่เราไม่รู้ว่ามัดแรงแค่ไหนพอมัดคอเขาเสร็จเขาหน้าเขาฟุบไปกับโต๊ะโทรศัพท์เราจับโทรศัพท์วางกับแป้นเสร็จเราก็หนีออกจากห้องแล้วก็เอากุญแจมาล็อกห้องไว้คือกันให้เขาตามมา
ปานกลับมาทำงานที่ร้านอาหารตามเดิม ทุกอย่างยังเป็นปกติ แต่หลังจากนั้นอีก9 วัน หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าผู้หญิงคนนั้นถูกฆาตกรรม
แต่ในขณะที่หนังสือพิมพ์ลงข่าวว่าเขาตาย ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดกับที่เราเข้าไป มันก็เลยมีความรู้สึกเฮ้ยเราไม่ได้ทำเขาตาย เพราะว่ามีการลากศพจากโต๊ะโทรศัพท์เอาไปหมกในห้องน้ำคือลักษณะนี้เราไม่ได้ทำ มันก็เลยทำให้เราไม่หนี เราไม่หนีและเราก็ไม่กลัวจนกระทั่ง ตำรวจนอกเครื่องแบบไปตามเจอแล้วก็เชิญตัวมาโรงพักตำรวจก็เลยเอาเราเข้าห้องขังแล้วก็บอกว่า เราเจตนาฆ่าคนตาย
ชีวิตของปานเหมือนตายทั้งเป็นนับจากวันนั้น การใช้ชีวิตในเรือนจำจึงอยู่ไปวันๆ ครบอายุขัยเมื่อไหร่ เธอก็คงพ้นโทษทันเมื่อนั้น เวลาเปลี่ยน ใจคนก็เปลี่ยน เหมือนดังคำกล่าวที่ว่าไว้ การอยู่ในเรือนจำตลอดชีวิตต้องมีค่าใช้จ่าย ปานจึงหันมาทำทุกอย่างเพื่อความอยู่รอด
เราก็เลยเปลี่ยนชีวิตจากคนเฉยๆกลายเป็นว่า เหมือนกับเป็นขาใหญ่คนหนึ่งเลยทำทุกอย่างที่ผิดในกฎของเรือนจำ ขายตลาดมืด ปล่อยเงินกู้ หรือแม้กระทั่ง ทำยอดงาน เราเอาหมด
ปานมีเงินใช้จ่ายในเรือนจำโดยไม่เดือดร้อน เธอใช้ชีวิตแบบนี้อยู่8 ปี แต่แล้ววันหนึ่ง เธอก็ล้มป่วยลง
เราปวดท้องน้อยปวดมันปวดเป็นระยะระยะแต่ก็ยังไม่ได้บอกใคร แต่ตอนที่เรามาทนไม่ไหวคือประมาณตีหนึ่งกว่าๆเราเริ่มหนักมากแล้วเราก็ไข้ขึ้นหมอนนท์ก็เอายาให้กินกินยาไปสัก30 นาทีแล้วเราก็ไม่หายมันยิ่งหนักขึ้นหนักขึ้นไข้ขึ้นสูงเลยแล้วท้องแข็งตึงเลย
เช้าต่อมาในขณะที่ปานกำลังรอคิวตรวจ เธอเกิดอาการชักอย่างรุนแรง ผลการวินิจฉัยโรคหมอไม่ได้บอกอย่างชัดเจน บอกเพียงแต่ว่าเธอจะมีชีวิตอยู่ได้อีก3 เดือน
มันเป็นความคิดที่ว้าวุ่นแล้วก็สิ้นหวังสิ้นหวังมากๆเลยสิ่งที่เราต้องการมีชีวิตอยู่อีกแค่3 เดือนเองเหรอนี่คือคำถามที่ถามตัวเอง
ปานกลับเข้าเรือนนอนด้วยความสิ้นหวัง ในคืนนั้นเอง เธอนึกถึงคนที่ชื่อเยซูซึ่งเธอไม่เคยรู้จักมาก่อน
เยซู ใครกัน
ชื่อนี้มันเข้ามาในหู เยซูเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนทำ ไหนไหนเราก็จะตายละ ก่อนที่เราจะตายขอให้เราได้รู้จักคนคนนี้ให้จริงๆจังๆสักทีได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
อีกฟากหนึ่งของเรือนนอนมีกลุ่มคริสเตียนกำลังอธิษฐานเผื่อความเจ็บป่วยของปาน พวกเขาขอให้เธอได้รับการรักษาจากพระเจ้า วันรุ่งขึ้น ปานพบกับนักโทษคริสเตียนคนหนึ่ง และเล่าเรื่องเยซูให้ฟัง ปานได้รับใบปลิวที่บอกถึงเรื่องของพระเจ้าจากเพื่อนคนนี้ เธอตั้งใจศึกษาและอธิษฐานตามแบบอย่างในใบปลิวทุกคำ
พออยู่ดีๆ เรา นอนตะแคงหันหลังให้นาฬิกาปั๊บ ก็มีเสียงเลยมีเสียงหนึ่งเลยดังมาเลยนะดังมาจากไหนไม่รู้แต่มันไกลมาก ไกลที่สุดเลยแต่ว่าเป็นเสียงที่หวานมาก หวานที่สุดเลยเหมือนกันมาเรียกเราลูกลูกจ๋า ลูกอย่ากลัวนะ ลูกอย่ากลัวนะ โรคร้ายที่อยู่ในตัวลูกอ่ะพูดอยู่อย่างเงี้ยซ้ำๆต้องหลายครั้ง
ปานเชื่อว่า นี่คือเสียงของพระเยซูคนที่เธออยากรู้จัก เสียงนี้ช่างอบอุ่นและทรงฤทธานุภาพ ปานได้เข้าร่วมกับกลุ่มคริสเตียนในเรือนจำและได้รับการอธิษฐานเผื่อ
ความรู้สึกบอกเราในใจว่า เอาเหอะจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็แล้วแต่ต่อไปนี้ชีวิตเราขอมอบไว้กับพระเจ้าแต่หลังจากนั้นไม่เคยนั่งนับ ไม่เคยนับเวลาว่านี่กี่วันวันนี้วันอะไรวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่เคยนับจากปวดท้องเป็นระยะระยะก็หายไปเองหายตอนไหนก็ไม่รู้รู้สึกตัวอีกทีก็หายแล้ว
ในปี 2549 สิ่งที่ไม่คาดฝันได้เกิดขึ้นในชีวิตของเธอ ปานได้รับพระราชทานอภัยโทษ
เราจะได้รับอิสรภาพอีกครั้งหนึ่งแล้วมันเป็นอะไรที่ตั้งตัวไม่ทันขอบคุณพระเจ้าถ้าไม่ใช่เพราะพระเจ้าเราคงไม่ได้พ้นโทษแน่นอน
ปานออกจากเรือนจำและไปสมัครงานที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เธอกรอกประวัติตามความจริงทุกประการ และเจ้าของร้านก็ยินดีรับเธอเข้าทำงาน ปัจจุบัน ปานทำงานที่ร้านอาหารฝรั่งเศสเดริตอง ปานขอบคุณพระเจ้าที่นำให้เธอพบกับความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ และได้สัมผัสกับชีวิตใหม่ ที่มีพระเจ้าเป็นผู้นำทางชีวิตของเธอตลอดไป
ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ให้ความรักพระองค์ให้ความคิดใหม่ให้กำลังใหม่แล้วก็เปลี่ยนแปลงสิ่งที่เลวร้ายให้หลุดล่วงไปแล้วก็ เอาสิ่งใหม่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่ดีที่สุดพระองค์รักทุกคนมากๆขอให้คุณเชื่อว่าความรักของพระองค์เป็นรักที่บริสุทธิ์แล้วก็เป็นรักที่ถาวรและนิรันดร์ด้วยค่ะ